ปืนฉีดน้ำเข้าแล้วจ้า วันนี้จะพามาเลือกซื้อปืนฉีดน้ำกันค่ะ ไปดูกันเลย มีทั้งตัวที่คัน 20 บาท และสินค้าต่างราคา ไซส์ใหญ่เบิ้มเลย ลายลิขสิทธิ์ก็มีนะคะ มีหลากหลายขนาดให้เลือกเลยค่ะ ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ฝั่งนู้นก็ยังมีอีกเยอะแยะเลย ไปดูกัน สีสวยๆทั้งนั้นอยากได้ไปหมดเลย และเราไม่ได้มีแค่ปืนฉีดน้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีดินสอพองด้วย และก็สระว่ายน้ำลายลิขสิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้หาซื้อได้ที่ Nopparat 20 สาขารังสิตนะคะ